นอน
That was one big ass monkey.
2 นาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ 155 เซลเซียสแรงปืน
skill สองอยู่นานจังวะ
32 อุณหภูมิความชื้น 22 นาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผลแตก
เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้
We all saw this coming.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม
โอเค
วันนี้ก็อยู่ผมนนเน่นะครับ วันนี้อยู่กับฮีโร่ Aluna นะผม ก็วันนี้จะมาเล่นสายปลาบ้องบ้างนะ ก็จะเป็นกระทาฟ้ากิมมออะไรอย่างนี้นะเพื่อน นี่ต้นเกมมันไม่มีอะไรนะ ผมก็เลยไม่ได้เปิดคลิปอะไรไป โอ้ย เจ็บจังเลย บนเอาเปล่า
คลิปเยอะนะ
เอาเดียวดิ ไล่ไว้อะ ทีหนึ่ง ตัวไหนเนี่ย
Sit down, son.
แดมหาย
อันนี้อันทันเดอร์มันอันติมาว่ะบอล โอ้โหโซแท็บ
โอ้โหเยอะมาไงวะ
ไม่น่ารอดว่ะกูตายเถอะ
5วิกูเกิด คลิป ไปสเปลว่าฟาโล
อ้าวไปที่อะไรตาย
โดนโซแท็บไอ
หาย
ตัวแทบ
ฟาโล ทันเดอร์ยังไม่ไปไหนนะ ยังอยู่กลางอยู่ ผมจะออกเป็นกระทาฟ้าชิ้นแรกนะเพื่อนกระทาฟ้าก่อนนะกระทาฟ้ามันทำให้เราได้รับผลของไออันติเราอะสีแดงอะ
โลบอกแล้ว
นานขึ้นนะ ก็ทำให้เราปาบ้องได้ถี่ขึ้นนั่นแหละ จาก2ก็เป็น3เป็น4เลย จะเป็นกระทาฟ้ากิมมอรีเฟซที่ผมคิดไว้นะ
บวกได้ไหม
ตัวอะไรวะ
ไม่รู้รูนเกิดแล้วมันไปแล้วนะ
ศัตรูหายไป
เล่นแท็บเล็ตด้วย มีฟาโลเนี่ย เฮ้ย กูได้รูนจริง
ระวังนะเพื่อน
จะเป็นรีเจน
กูยังไม่แน่ใจว่ามีกี่ตัว
แซนอยู่กลาง กูนี่ก็ซับตัวน้อยๆ
บนตัวเดียววะเนี่ย
นั่นยังหายอยู่อะหายหมดเลย
แดมตัวเดียว
ศัตรูหายไป
อยู่ล่างเหรอวะ
เมื่อกี้บอกแบกตอนนี้จะไปซับละ
ศัตรูหายไป
<laughs> อยู่ล่างสามอยู่ล่างสาม
ล่างสาม
บนหายหมด
บนหนึ่งกลางหนึ่ง
เดี๋ยวผมทำเป็นโซแท็บก่อนมัน
ศัตรูหายไป
บนหายไปแล้ว
แซนมันมีอันตินะเพื่อน มันอาจจะลงไปได้ นี่ปลาเคลียร์แม่งเลย มึงยืนรอไว้ก่อน
งั้นล่างสี่
มาบนหนึ่งแล้ว
ฟาโรอยู่บน
เอายากอ่ะ มึงคิดว่าตายปะล่ะ
ไม่ตาย
มึงเน้นอะไรเน้นส่องเหรอ
สอง เอาไปล่างไป
เออไปล่างไปเดี๋ยวกูค่อยวาร์ปไปกูยืนเล่นกับมันก่อนแซมมาร้อนตีไปอยู่แล้ว
ฟาโรอยู่บนเพื่อนบวกได้บวกเลยไม่มีตัวนั้นแล้ว
โอเคผมได้โซแท็บแล้วเพื่อน เราเป็นตัวอินนะจิปาถาจะเยอะหน่อย
ไม่ได้เล่นนะบินนานให้
ดูเชิงกันอยู่อะ
ศัตรูหายไป
ฟาโรหาย
เมากูปะวะไอ้เหี้ย เราก็บางๆอยู่ด้วย แซนยังอยู่นี่อยู่อะ
ฟาโรห์อยู่ล่างไม่ใช่เหรอ
นี่อยู่บนแล้วเพื่อน
ไล่ทันเดอร์วะเดี๋ยวผมมา
โจมตี
เอาดิ
ส่วนทันเดอร์นะ เห็นกูแล้ววะ ไม่ได้ละไม่ได้ละ
แซมลงใครวะลงล่างแน่เลย
มันไปลงล่าง
ลงกู
เนี่ย น่าเอาทันเดอร์อะดอน บนสามเฮียมันย้ายมาบนแล้ว
เดี๋ยวกูไป
ฟาโลก็ลึกยึกยักยักไอ้เฮียไม่เข้าจะรอเข้ากูหรือไงวะ เจอ
บนเพื่อน
เล่นดิ
ทันเดอร์
บนเยอะจัด
เล่นเลย ไปนอนโดน
กูเล่นกับมัน
โดนฟาโลยิงไหม
รู้ตายป่ะไอ้เฮียไม่น่าตายหรือเปล่าวะ
ระวังนะ ลูน่าไปแล้ว
ไม่รอด
ผมไปแก๊งก็ได้นะเพื่อนเดี๋ยวเราฟัง
เล่นก็เล่นเลย ทันเดอร์มองไม่เห็นเลยเฮีย
ฟาโลวาไปแล้ว
ตายเลย
ฟา มันไม่ไปแล้ว
มึงไม่ปากกับพ่อวาดอะ
ฮีโร่เรามันไม่มีตัวแบบว่าตันไกลๆหรือว่าอะไรไม่ต้องเดินเข้าไปใกล้ๆ กูก็มีแต่บ้องเฮีย skill หนึ่งกูก็ต้องวิ่งเข้าไป ทารอตไม่ตายวะ
มึงไปปักวาดตรงไหนอะ ไม่ปักทำไมทางนู้นวะ มึงไปปักทำไม
ทันเดอร์แก
วาไปแล้วเพื่อน
ระวัง
ตรงนี้ยังไม่ปักอะ
ไม่โดนวะ มึงกันเล่นยากว่ะมันมีทันเดอร์ ทารอตอีก
ไม่ต้องซื้อแล้วนะวาดอะเดี๋ยวกูซื้อเอง
เรื่อยๆไปเพื่อนเราฮีโร่ทำอะไรไม่ได้เลยอะ มึงทำอะไรทวินเบสเหรอ
เออเราเบสที่เหลือกูเอาของถึกนู่นละ
ไม่ขึ้นบูทอะไรก่อน ฟาโลก็น่าฆ่าว่ะยืนคนเดียวด้วย
จะไปเอาไหมล่ะ
ก็เนี่ยกูวิ่งมาแล้วเนี่ย
เนี่ยมีบ้องแดงไหม
หมี มึงจะเอาใครกันแน่ฟาโลหรือเอากลาง
ถ้ามีบ้องแดงไปเล่นบนเลยวะกูไป
อ่ะไอสัตว์ กูก็จะวิ่งเลี้ยวไปละ
รอคลิปอีกชุด
บิงสโมกแค่นั้นแหละ
เอานะ
ไม่ตายนะต้องไล่ตีอ่ะ ไม่ตายตัวแท็บไม่มีด้วย
ไม่เป็นไรมีบอมแดงมารอเลย
หลังมา
ไอ้แค่ทันเดอร์มาตอนไหนวะ
กูก็ไม่รู้เราก็หวาดไว้นะแต่กูไม่ได้มอง
แล้วกูวิ่งอ่ะกูวิ่งโซนนี้นะเว้ย
เนี่ยแดมมาละ
ไม่เห็น
บนแล้วเพื่อน
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ไอ้เหี้ยมันวิ่งมาโซนไหนวะ
กูไม่รู้เฮียอยู่ๆโผล่มาไอสัตว์
เอออยู่ๆโผล่มาหรือว่าได้รูนวอล์กวะมึงได้รูนจริงหรือปลอม
โจมตี
มาเอารูนปลอม ได้รูนปลอมรูนล่างอะรูนจริงแต่ไม่รู้รูนอะไร
หรือว่ามันได้รูนวอล์กแล้ววาร์ปมาวะ
ฮีโร่มันทำอะไรไม่ได้อะ
รอเพื่อน
ไม่ตาย
โอ้โหไม่โดนโดนเหรอวะ
โดนก็ไม่ตาย ไอ้ฮีโร่เงี้ยงุนหงิดไอ้สัตว์ทำอะไรไม่ได้เลย ฟาโลวาด
ระวัง แดม
ระวัง
8 วิเฮียทันเดอร์อยู่อีก
กูมา
เอาได้ไหม
มึงเอาใครอะ ไม่ตายอ่ะ โอ้เหี้ยพานี่กูอีก
โดนขัด แค่เท่าไหร่วะ
แต่รู้ละ
หาแดมอยู่
สามตัวข้างล่าง
เฮียวอร์ด
กูโดนฟาโล
40วินะวาร์ป
ไอ้เหี้ยทันเดอร์มาอันติสัตว์ทันเดอร์อันติไปอันติกูก็ตายแล้วเพื่อน แดมมึงจะเอาให้ได้เลยแล้ววะ
แม่งพาหัว แดมเรียบร้อย
แดมน่าจะซื้อบิงนะ
อยู่ทุกที่
แดมบิงละ น่ะบอกแล้วแดมบิง
อยู่ทุกที่เฮียเมื่อกี้อยู่ล่าง แป๊บเดียวอยู่กลาง
อันนี้ตาย
ไอสัตว์
แม่ไอ้บอลมึงดูฮีโร่ด้วย เราบางๆนั้นเลย
อะไรจุดที่อะไรวะ
โดนบ้องกูตาย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ระวัง
ระวัง
นั่นเลย
ทันเดอร์
บ้องมา
มันโซแท็บใส่กูแดมจะบิงนะ โดนโซแท็บอยู่
กบทำกระดาฟ้าไหม
ลูกแก้วมัน3ป่ะ
ขอนะ
มาเดี๋ยวยืนได้
ได้นะเทวินเบด
มีหวานแล้วตรงกลาง
รอนะกบ นั่น
จับไว้นานไปละอ้อมหลังไปเลย ไม่โดนตายปะเออ กลางนี่กลาง
ระวัง โจมตี
ทันเดอร์มาโอ้ย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
กันบ้านก่อน
Defend your buildings, damn it!
ไม่กันเวทสักนิดนึง
กูฝืนกับท้าฟ้าเลยเนี่ย ถ้าเราเจาะเกาะทันเดอร์เจาะเวท
เออเวลาได้พีเคแล้ว
Defend your buildings, damn it!
มึงเล่นแบบนั้นเลยเหรอบอลเท้าแดงก็ทวินเบดนี่นะ เอาโกดมาสตรีมบูทมาวิ่งไล่กันโกดมาดีกว่าเกมเนี้ย ทันเดอร์เดินทางนี้
ระวัง
ทันเดอร์มันฟาร์มป่า
อ๋อหมด
ไม่ได้เหรอ แดมมา
ไปตามเลยเลยดิ
กูอยากฆ่าแดม
เอาแดมก่อนแดมก่อนแดมก่อน
I'm just getting started. Nick,
สวย
ทันเดอร์
หลังมา
Son. Tasty.
จะได้คาถาฟ้าแล้ว มีตัวแถบสองชาร์จกูฆ่าได้ปะวะทันเดอร์ ไม่เดินเข้าคีบปะ โอเคผมได้ทาฟ้าแล้วมันปาบ้องแนวหลังไป เกมมันเอื่อยๆนะทีมเราฮีโร่มันแบบเนี้ย เอาป่ะ
กลัว
ตีไปเลย
Bow before me.
มันได้แบบมี damage นะ
วอลเลย์วอล์กไปดิวอลเลย์วอล์ก
โดนล็อก เพราะอะไรไม่ได้วะ
เพื่อนโดนที่ผาย
เดิน
<laughs> เด็กๆไปน้อง
I'll be here all day, baby.
ไอ้เหี้ยไม่ตายแล้ว
Somebody stop me. Defend your buildings, damn it.
สวยทุกอย่างยกเว้นกูตาย
<laughs>
ทันเดอร์กลับไป ulti ไปไหนเหี้ยเมื่อกี้ไม่ได้ใช้ ulti ปะ
เราต้องมีเสียสละกันบ้างละ
เฮ้ยแสนลงกู
แอนลง
ตัวหลังอะไรไล่ไว้
ได้เอาได้อยู่
ตัวแถบไว้ให้ ทันเดอร์เป็นติไปไหนไอ้เหี้ย
แต่ตายตัวปองเพื่อน
ใช้ไปแล้ว
อะไร
ทันเดอร์ผ่าหัวใช่ไหม
โอเค
ผ่าไปแล้ว
รอด กลับบ้านไปรีก่อนเดี๋ยวมา
มันใช้พร้อมไอ้เนี่ยแซน
ที่เล่นกันไหมแก
ใช้พร้อมแซนเมื่อกี้ใช้พร้อมตีแซน
หรอวะไอ้เหี้ยกูก็ไม่รู้
กูโดนผ่า
มึงอะต้องวาดฟ้าเช็คเอาเองไอ้เหี้ย ทันเดอร์ไม่พอสัตว์วาดด้วย โอเคผมมีราฟ้านะเพื่อนเราปาบ้องแดงเคลียร์คีปได้นะ ดันเลนไปเรื่อยๆ กวาดส้มตรงไหนดีวะ
พาเพื่อนพามันออดีกว่าเดี๋ยวมันเลท
กลางไม่เห็นคนเลยวะล่างระวัง
ระวัง
กูต้องมีกิมมอร์ไม่ใช่ถึกๆหน่อยเฮีย รูนไม่เกิด เฮ้ยเนี่ยรับดิ แดม
สวย
ทาลอดมานะ
もういじめないで。
Choo choo, mother.
เอาข้างหลังนะเอาข้างหลังดิ ตัวไหนวะไอ้เหี้ยกูปายัดแม่งเลยสัตว์ สวย
กูตีแรงมากเลย
อย่า
อันนี้มันมาครบทุกคนเลยเหรอวะ
ครบหมดแล้วกูฆ่าทันเดอร์ไป
ช็อตเรามันจะได้ความเร็วการเคลื่อนที่เอ้ยความเร็วการโจมตีไหมมันจะขโมยความเร็วการโจมตีมา ยิ่งสีแดงยิ่งเยอะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
กูรอฆ่าตัว
ใครหวาดเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็โดนแก้อยู่แล้ว เอาใช่ไหมเอาดิ ตีเลยดูตัวแถบไว้
I bet you're starting to like it.
ดูไว้ก่อนก็ได้เดี๋ยวทันเดอร์น่าจะเดินมาแก้หวาด วิ่งกูอีก3 วิ
มาโลนะระวัง
5 วิ ไอสัตว์โดนด้วย
กูรอตัวหลัง
เอาเดี๋ยวตีกูไม่ได้ทันเดอร์
เออสวย
Comes the concede vote.
เหี้ย จะบ้องมาก็ไม่บอกไอ้สัตว์
ไม่ กูต้องใช้ไปอยู่แล้ว
Choo-choo, mother.
กูจะได้เดินออกไงไอ้เหี้ยป้อมตีแรงสัตว์
กบมาดิ ตีทารอด
Piece of cake.
โอเค
Smackdown. Give up already.
สวย
Well, we all saw this coming.
กูจะได้กิมมอแล้ว เนี่ยไอชาร์จเลข1ไอ skill 3นี่มันคือ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เหี้ยแล้ววะ
ใช้ได้สองรอบ
ใช่เหรอ
กลับอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยขากูเลย
กูไม่แน่ใจว่ะ
คือตั้งกูเล่นลูน่ามาทีไรก็ขึ้นอย่างเงี้ยไว้ตลอดเลย
อ๋อ มึงเห็นสีเขียวไหม เราเป็นสีเขียวมึงกดใช้วิ่งไปรอบแรกปุ๊บมึงกดจะล่างเงาถึงปุ๊บมึงกดวิ่งได้อีกรอบนึง
หรอวะ
The Legion have destroyed a
ช่างแม่มัน
ประมาณ นั้นอ่ะ
Hellborn tower.
กูก็ไม่แน่ใจไอ้เหี้ย
กูก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย แต่ตอนเล่นทีไรแม่งเห็นตลอดแม่งขึ้นอย่างงี้ตลอดเลยอะ Aluna เอ้ยนี่สร้อยเขียวทันเดอร์ ปาเช็คตรงนี้ไป เฮ้ย double ด้วย โอเคผมได้กิมมอแล้วมันชิ้นก็จะเป็น refresh นะ บ้องสายบ้องกูแบกเกมได้ป่ะวะเนี่ยไอ้เหี้ย
แจมนะกำลังได้ของแล้ว
มึงจะรอล่างใช่ไหมบอลมันแก้หวาดไปแล้วนะ
รู้ ไม่นานมา
ถ้าเราทำนู หรือเปล่าวะมันจะนูหรือมันจะทันเดอร์คาวหรือมันจะมือโยนมันจะอะไรกันแน่ บ้องเขียวเรามันจะ damage ตัวหลังมันจะโดนลดลงนะมันโอ้โหเหี้ยตกใจแต่บ้องแดงคือจะโดนเท่ากันตลอดเลย คือมีแค่ตัวหน้าเท่านั้นอะที่โดนแรงกูจะแก้หวานอะ
ปักฟ้าดูดิ
โดนฟาโลป่ะวะ
ปักตรงไหนอ๋อข้างบน
มันมีแค่ฟ้าโอเค
โอเคระยะอยู่ตรงนี้ยืนได้
งั้นช่างมันกูไม่แก้นะไม่ตีนะ
อาริวว่ามันตีของ
คีปเดินถึงไหมวะให้คีปตีไม่ถึงนะ ไปปลากลางก่อน
โหตีไม่เข้าเลย
ไอ้เหี้ยล่างดีกว่าวะ
ออกเขียวแล้วไอ้เหี้ย เราจะเล่น damage ต่อ ลูกนี้ทำฮาคอนดีกว่า
ฟาโรมันทำอะไรนะอ๋อมันจะตี
เดี๋ยวนะเพื่อนจะแย่แป๊บนึง
มันเขียวอ่ะบอล
เออรู้กูไอ้นี่ดีกว่าไอ้สารฮาคอน
เห็นมึงปะเนี่ย เดี๋ยวกูเช็คตรงนี้ฮะ เฮ้ยแดมเดินมาวะ
เออ นอน
ไม่ถึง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 
Regeneration.
โอ้ยเหี้ยโดนสะท้อน เหี้ยแดมไม่โดนแดมวะ
That was one big ass monkey.
โดนทีดิ ไอ้เหี้ยไม่โดน มาบองสุดท้ายเพื่อน
ลุย
ไม่รู้จะโดนไหมนะ
skill สองอยู่นานจังวะ
ก็บอกว่าคาฟ้า
เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้
ทำให้ได้ชาร์จเยอะ
Well,
นี่
we all saw this coming.
อ้าว
ทำให้กูปาได้ติดกัน4บ้องอะบอล คาฟ้า
เดี๋ยวกูได้คลิปกลางเข้าไปเพื่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กูหมายถึง skill สองทารอตไอ้สัตว์
ลูน่า ลูน่าก็โหดเกิน
อ๋อเหรออ๋อกูนึกว่าหมายถึงกู
เดี๋ยวมันแก้วอร์ดกูไปเหี้ยวอร์ดส้ม
ข้างบนมันได้ปักส้มปะ
ดันเลยเพื่อนเดี๋ยวมันเอากูไป
นายต้องมาตรงนี้เว้ยดอนนายต้องค้ำ
ใช่เลย
จะยิงปืนปะ
มาดิครับ
มันเล่น ใครเล่นเกมอยู่ข้างหูป่ะ
เอาเดี๋ยวไปเปลี่ยนทำไมวะน่ะ
ไม่รู้มัน
เมื่อกี้ที่กูตีไอ้เหี้ยนั่นแรงมันบอกว่ามันตีแรงใช่ไหม
เหรอวะกูไม่รู้เมื่อกี้กูเป้าหมายกูมองนั่นอย่างเดียว เล่นเลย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 
Waste of time.
นี่เหรอพี่
เออเจอ บ้องแดงกูไอสัตว์ทารอตทารอตเต็ม
We all saw this coming.
หน้า
You and I are gonna be real. We all saw this coming.
แซนก็อยู่ที่เดิมเลยเหี้ย
ระวัง
แซนตัวไหนเนี่ย
ไม่รู้ เอาดิ
อ้าว
ว่าไงเลยน้อง
เดินมาเปล่าเดินมาเปล่า
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
มึงตายว่ะปอน
Well, we all saw this coming, son.
ไม่เป็นไรหรอก
มันซื้อหวาดฟ้ามาด้วย นะไม่แกไอ้เหี้ย
No one is going to
เออ
แม่งปัก
save you. A Hellborn barracks has been destroyed.
ข้างหน้า แล้วมั้ง
เพิร์กสามเดี๋ยวทำฮาคอนต่อ
กูอยากให้แบบว่าเนี่ยบวกกันเลนเดียวแล้วแบบ
A Hellborn barracks has been destroyed.
ยืนยาวเงี้ยกูยืนปาตรงนู้นแบบรีเฟรชยิง รัวๆไอ้เหี้ย เล่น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  ไม่มีตันเหรอเพื่อน
Has it ever occurred to you that
อ้าวอิม วะอิมวะ
5 kills done.
I'm just too damn and I'm gonna be real good friend?
โอ้โหตายที เดียว ตลอดดี เลย
เรียบร้อยคอน
อะไรวะชนะได้ไงวะไอ้เหี้ย เฮ้ยยังตัดสินไม่ได้
มันที่มันชนะได้เพราะว่าได้เล่นตรงเนี้ยนนท์
ใช่กูก็เพิ่งมาได้เล่นตอน
เกมมันง่ายเกินว่ะ
กูได้เล่นมึงได้เล่นนะช็อตนั้นอ่ะกูได้
หลังๆนี่แหละ กูได้เล่นตอนกูมีกระทาฟ้านี่แหละไอ้เหี้ย มันเลยได้ปลาเรื่อยๆ
ทีแพ้โอ้โห
มึงปล่อยมันฟาร์ม
รุนบนรุนจริง
เราจะแพ้ได้นะ
มันคงยังไม่คอนหรอกไอ้เหี้ย แครี่มันน่ากลัวจะตายไอ้เหี้ย
ทางเดิม
ไม่ทันแล้วของเราฟูแล้ว
แซนทันเดอร์
มาไปถึงต้นเกมไหม
ลุมดอนเนี่ยถ้ามันลุมดอนน่าจะเป็นภาพในฝันเลย
คอมโบ
แบบมันวิ่งตามมาครับกูปาไปรัวๆแบบที่เดิมกูอยากได้แบบนั้น
เพื่อนรักยังไม่ให้ตาฟ้าเราเลยอ่ะ
วิ่งไล่ดอน
จะจบเกมไม่ที่ไหน
ไม่ให้กูไม่ให้กูจะทำรีเฟรช กดกิมมอไปสักดอกเนี่ย เอาไป2บ้องไปแสนเอา3บ้องเลยกูให้ ทันเดอร์มีทันเดอร์ไหม
เราได้ทาฟ้ายิงที่แตกเลย
เดี๋ยวลองกูจะลองปาตรงนี้มันบ้องสุดท้าย
ระวัง
ถ้ามันเข้าแล้วก็น่าจะไม่ตายเข้าไปแล้ว คาราไอ้กีรีเฟรชมันเท่าไหร่วะ50 บาท
ไอ้เหี้ยไม่เอาสักที
โอเคได้รีเฟรชแล้ว
เดี๋ยวที่ดอนตายเอง
เดี๋ยวรอปลาข้างหลังฮะ
มึงไม่แทงมึงปล่อยคีบแทงอ่ะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
พี่เดินถอยให้คีบแทง
มึงระวังนะบอล
ระวัง
กดเหตุอยู่
กูไม่ได้เอาหวาดมาด้วย เฮ้ยเฮียเข้าบนละ ทั้งหมดก็เป็น8บ้อง
แดมอยู่นี่
เอาให้เมาเลยเฮีย
I amaze myself. Bonafide badass. Too easy.
Say my name. Choo-choo, mother.
More money, what you gonna do?
โดนทุกบ้องไอ้สัส
โอ้ยเหี้ย
คอนแล้วอ่ะ
No one is going to save you.
สโมกป้อม
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
โอ้โหจบอ่ะมันรีเฟกกูไม่ได้ใช้ โอเคเพื่อนอ่ะ Aluna สาระบ้องประมาณนี้แล้วกัน พลิกได้นี่เพราะกูก็ไม่รู้นะ
A Hellborn barracks has been destroyed.
อ่ะพอแล้วผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย
A Hellborn barracks has been destroyed.
ไว้
A Hellborn barracks has been destroyed.
จะมาทำให้ดู ใหม่แบบจุใจแล้วกัน อันนี้เขาคอนแล้วอ่ะ ไปแล้วบ๊ายบายครับผม
A Hellborn barracks has